สวัสดีครับนี่ผมฟ็อกไทยนะฮะวันนี้เราแวะมากินก๋วยเตี๋ยวกันที่ ร้านโกเฮงนะฮะ หลังบขส.ลพบุรีนี่แหละ นี่สั่งมาแล้วนี่ก๋วยเตี๋ยว ส่วนเจ้าของร้านนะฮะจะให้ดูหน้านิดหน่อยนะฮะ ดูอยู่บนรถนี่แหละ ขนาดมือถือยังหลบหนีอีกเลยเนี่ย ฮะ นี่เจ้าของร้านนะฮะ หน้าตาไม่หล่อแต่กิ๊กเยอะ ไม่ใช่เราบอกว่าถ่ายไว้ให้ เผื่อคนรู้เฉยๆ ของอร่อยก็มาที่ลพบุรีนะฮะของกินเยอะ ที่รักจ๋า ตอนนี้กำลังกินก๋วยเตี๋ยวอยู่นะจ๊ะ วันๆไม่ทำอะไรเราก็วันๆจะกินกินกิน นี่ น้ำอะไรก็ไม่รู้เนี่ย นี่น้ำสูตรเฉพาะน้ำสูตรเฉพาะ คือมีสาขานี้สาขา ลพบุรีที่เดียวนะฮะ ที่อื่นจะไม่มีนะฮะน้ำจิ้มสูตรเฉพาะ เป็นสูตรเฉพาะที่นี่จริงๆ ถ้าเธอดูอยู่นี่เนี่ย กำลังจะกินก๋วยเตี๋ยวแล้วนะ มัมมัม ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายสามจะครึ่งแล้ว หิวเลยจ้าคนดี ขอกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับบ๊ายบาย